สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอบล็อกตอนที่ 500 ของโต ติงต๊อง Audio Event and Communication ครับสำหรับวิดีโอบล็อกตอนนี้อันดับแรกสุดเลยครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับการสนับสนุนด้วยดีเสมอมา ถึงแม้ว่ายอด Subscribe ใน YouTube Channel ยอดกดไลค์ในแฟนเพจ Facebook มันจะทรงๆมาเป็นปีแล้วก็ตาม Engagement ด้วยการคอมเมนต์ต่างๆ การกดไลค์ Dislike ใน YouTube Channel ก็ลดลงด้วย แต่ว่าใน Analytics ครับจำนวนคนดูเนี่ยยังคงที่ครับ มีการเปลี่ยนแปลงบ้างแต่ว่าไม่เยอะทำให้ผมรู้ครับว่า พวกคุณยังติดตามผมอยู่ และสิ่งที่ผมทำเป็นประโยชน์กับพวกคุณอยู่นั่นเองครับ มันก็เลยโผล่มาถึงตอนนี้ได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ในทุกตอนที่ 00 เนี่ยของวิดีโอบล็อกผมมักจะไปต่างประเทศ ไปต่างจังหวัด อยู่โรงแรมดีๆ ดูวิวสวยๆ กินอาหารดีๆ สักมื้อหนึ่งครับ แล้วก็เอาเวลามาถ่ายวิดีโอบล็อกให้คุณได้ดูกัน แต่เนื่องจากว่าปีนี้ครับพุทธศักราช 2564 เราเจอโควิด -19 ระลอกใหม่ ก็เลยต้องอยู่แบบนี้นั่นแหละครับ ช่วยชาติดีครับ <laughs> ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีแดดก็ตามที <laughs> อย่างไรก็ตามครับ ผมได้โพสต์ลงไปใน YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage ว่า ผมต้องการขอคำถามที่หลายคนสงสัยเกี่ยวกับตัวผม เพื่อที่ว่าผมจะเอามาตอบในวิดีโอบล็อกตอนนี้ใน YouTube เนี่ยครับ คุณมีแค่ทางเลือกเดียวครับ นั่นก็คือพิมพ์ตอบกลับมาเป็นคอมเมนต์ แต่ใน Facebook Fanpage เนี่ยคุณสามารถหลังไมค์มาได้ มันก็ตามนั้นเลยครับ แต่ละคอมเมนต์ใน YouTube Channel เนี่ยมันระบุตัวตนได้และเป็นสาธารณะใช่ไหมครับ มันก็จะดูสวยงามครับ textbook มากครับ แต่ว่าในแฟนเพจ Facebook เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งไม่มีใครพิมพ์คอมเมนต์มาเลยครับ แต่หลังไมค์มาแต่ละคำถามนะ และหลายคนครับ ไม่ได้เป็นแฟนเพจใน Facebook ของผม แต่ว่าเข้ามาแล้วอาจจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ หรืออาจจะไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ก็มีส่วนร่วมในการถามด้วยเช่นเดียวกันครับ ผมก็เลยจะมาตอบคำถามครับที่ผมเลือกมา 10 ข้อครับ เริ่มเลยครับ สำหรับไอดอลที่อยู่ในวงการงานเสียงมืออาชีพเนี่ย ผมบอกเลยครับว่ามีแค่คนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือน้าแอด 10 Years ครับ บริษัท 10 Years After Audio เนี่ยเป็นบริษัทที่ให้เช่าให้บริการระบบเสียงคอนเสิร์ตสเกลใหญ่ครับ ก็สมัยของอัศนีวสันต์เบิร์ดธงชัย อันนี้ 10 Years เป็นคนทำครับ ปัจจุบัน 10 Years ก็ยังอยู่ครับ ใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำทีนี้เนี่ยครับน้าแอดเนี่ยเป็นวิทยากรที่เป็น Sound Engineer High Profile คนแรก ๆ ของประเทศไทย ที่ออกมาทำเวิร์กช็อปต่างๆ มาทำคอร์สสัมมนาแบบให้เปล่า ในนามของผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายนั่นเองครับ ในสมัยนั้นเนี่ยครับ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยผมก็จะแอบหนีเรียนไปฟังครับก็คือไปแบบหัวโปกกางเกงนักเรียนอะไรประมาณนั้นเลยครับแล้วก็เอาตรงนั้นเนี่ยไปใช้ตอนที่ทำงานพาร์ทไทม์เป็นเด็กยกของเป็น technician ได้อย่างเห็นผล แต่ว่าพอเวลาผ่านไปครับผมก็คิดว่าเราน่าจะหาไอดอลเพิ่มสักคน2คนแต่ปรากฏว่าณ at 10 years เองปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่ไอดอลผมอีกต่อไปครับไม่ใช่ว่าผมหยุดนับถือแกแล้วแต่ว่าเรารู้ครับว่าแต่ละคนเนี่ยโผล่ขึ้นมาด้วย connection ที่มีแตกต่างกันภูมิหลังที่มีแตกต่างกันองค์ความรู้ประสบการณ์ที่แตกต่างกัน เมื่อก่อนเนี่ยครับผมเคยคิดว่าผมอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกับณ at 10 years after audio อยากจะเข้าไปอยู่ในจุดสูงสุดของวงการงานเสียงมืออาชีพสำหรับงานแสดงสดแต่ว่าปัจจุบันนี้ครับผมอยู่ห่างไกลจากตรงนั้นมากแต่ถามว่าผมมีกินไหมก็มีครับมีงานให้ทำไหมก็มีครับแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆเสียด้วยซ้ำนั่นเองครับผมก็เลยบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยผมไม่มีไอดอลเป็นคนอื่นเลยครับผมมักจะเคารพตัวเองแล้วก็ขยับไปด้วยตัวของตัวเองไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ง่ายมากครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับไตรมาสแรกของพุทธศักราช 2563 เนี่ยผมอยู่รอดได้ด้วยงานประชุมสามัญผู้ถือหุ้นครับถึงแม้ว่าสเกลงานเนี่ยมันจะลดลงเยอะครับแต่เราก็ยังพออยู่รอดได้ส่วนงานมหรสพอื่นๆครับงานพูดครับงานอีเวนต์หายหมดตั้งแต่ประกาศล็อกดาวน์ช่วงเดือนมีนาแล้วนั่นเองครับไตรมาสที่2เนี่ยครับผมอยู่ได้ครับด้วยการทำงาน installation ครับระบบเสียงติดตั้งถาวรแล้วก็ขายของแดกบ้างอะไรบ้างช่วงนั้นเนี่ยครับ wireless microphone in-ear monitor ส่วนใหญ่ผมไปหมดแล้วครับเหลือเฉพาะเท่าที่จำเป็นไตรมาสที่3ครับผมก็ไปทำงานติดตั้งระบบเสียงถาวรเป็นบางส่วนครับแล้วก็ขายเครื่องแดกอีกเช่นเดียวกันครับ <laughs> อันนี้เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าขายแดกแล้วเนี่ยช่วงปลายปีครับไม่มีเครื่องให้บริการต้องไปไล่เช่าชาวบ้านกลับมาครับที่เขาซื้อผมไปแล้วเอามาให้บริการลูกค้าอีกทีหนึ่ง แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ มันก็ยังรอดมาจนถึงตอนนี้ครับก็คือเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นั่นเองครับเป็นเรื่องที่ดีมากครับ สำหรับคำถามนี้เนี่ยผมเคยตอบไปแล้วครับนานมากแล้วครับทั้งในรูปแบบของคอมเมนต์แล้วก็เป็นวิดีโอบล็อกเลยละนะแต่ว่าตอบอีกก็ได้ครับมีคนถามเข้ามาเยอะแยะครับทั้งใน YouTube Channel แล้วก็แฟนเพจ Facebook มันมี 2 สถานการณ์ครับ สถานการณ์แรกเนี่ยอันนี้คืออุดมคติที่สุดแล้ว เพราะว่าคุณต้องการที่จะรู้ ต้องการที่จะเริ่มเพราะใจคุณรักครับ ในลักษณะนี้เนี่ยครับสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องรู้คือ ear training ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่า ear training เนี่ยจะต้องทำอย่างไร คุณไปดูในออนไลน์คอร์สฝึก mix เสียงอย่างมั่นใจเพื่อเป็น live sound engineer ดูครับ ผมให้คุณดูฟรีอยู่นะครับ ในหมวดอันนั้นเนี่ยครับ คุณจะเห็นเลยว่าผมจะมี 1 บท ear training ล้วนๆ แล้วจะบอกชัดเจนด้วยครับว่า คุณจะต้องรู้อะไรบ้างเวลาที่คุณฟังงานเสียงต่างๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ 2 ครับ นั่นก็คือคุณจำเป็นต้องรู้ เพราะคุณถูกมอบหมายให้รับผิดชอบตรงนั้น อันนั้นล่ะครับ ear training เนี่ยจะเป็นอะไรที่เป็นเรื่องรองแล้วครับ คุณจำเป็นจะต้องรู้วิธีใช้งานอุปกรณ์ที่อยู่รอบตัวก่อน ข้อเสียของวิธีนี้เนี่ยก็คือ คุณเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรเชิงสร้างสรรค์ได้มากมายนัก แต่อย่างน้อยจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ เมื่อเทียบกับสถานการณ์ที่ 1 ครับไอสถานการณ์ที่1เนี่ยคุณจะสร้างสรรค์ได้ แต่คุณจะแก้ปัญหาได้ลำบากหน่อยนั่นเองครับ ผมเชื่อว่าคนที่ถามคำถามนี้ครับ น่าจะเคยเจอผมในม็อบครับ ไม่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมจะไปเดินเล่นหรือว่าผมจะเข้าไปทำงานก็ตาม เอาอย่างนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นม็อบอะไร ผมไปเดินหมดละครับ ถึงแม้ว่าผมจะมีความเชื่อหรือทัศนคติที่แตกต่างจากม็อบเหล่านั้น ผมก็ไปเดินครับ และจะรู้สึกโอเคไม่เบาถ้าเกิดว่าทัศนคติของเราเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนกับคนที่อยู่ในม็อบซึ่งมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ครับ หรือพูดง่ายๆครับ ผมมองว่าม็อบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นม็อบอะไร เขามีสิทธิ์ออกมาแสดงออกครับตามระบอบประชาธิปไตย ก็ให้มันเป็นอย่างนั้นครับ นี่คือวิธีการขับเคลื่อนประเทศจริงๆ ผมไม่ได้รู้สึกว่าแต่ละม็อบเนี่ย มันมีอะไรน่ารังเกียจ มีสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เท่าไหร่นัก แต่ผมจะมองถึงผลที่ตามมาจากการเรียกร้องเหล่านั้นมากกว่าครับ สำหรับคำถามนี้เนี่ยครับผมจำได้แม่นเลยว่ามาจาก Facebook Fanpage ครับหลังไมค์มาโดยผู้ที่ไม่ได้กดไลค์ครับแล้วก็ไม่ได้ Follow Fanpage ของผมด้วยแต่ว่าเมื่อได้ย้อนดูประวัติของการแชทคุยกันครับก็เลยรู้ว่าผมไม่ได้ตอบเขาจริงๆนั่นแหละครับเพราะว่าเขาถามมาว่าให้แนะนำสินค้าให้หน่อยซึ่งแน่นอนแหละว่าเมื่อคุณพิมพ์แชทมาหาผมแล้วเนี่ยคุณจะเจอข้อความอัตโนมัติครับที่เขียนว่าโตติงต้องสงวนสิทธิ์ไม่แสดงความเห็นต่อสินค้าและบริการทุกกรณีใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยพอมันมีข้อความอัตโนมัติแล้วผมก็มองว่าผมไม่จำเป็นต้องตอบไงครับผมก็เงียบไปเลยครับผมก็แฟลกเอาไว้เลยว่าอันนี้เนี่ยเราไม่ตอบแล้วเราเคลียร์แล้วแต่ว่าก็จะมีอยู่ไม่น้อยครับที่จะพิมพ์ตอบกลับมาว่า เอาน่ะพี่โตหยวนหยวนหน่อยเอาน่ะคุณโตหยวนหยวนหน่อยทำไมไม่ตอบมีอย่างนี้ด้วยนะทำไมไม่ตอบแล้วผมก็คิดว่า ก็กูอธิบายไว้ครบถ้วนแล้วทำไมมึงไม่อ่านล่ะหรือมึงอ่านแล้วมึงรับไม่ได้มึงรับไม่ได้มึงก็ไปสิวะแค่นั้นเองครับแต่ละสถานที่ครับ เขามีกฎเกณฑ์เป็นของตัวเองครับแล้วก็ไม่ต้องมาถามผมด้วยนะครับว่าให้เบอร์ให้เฟซไว้ทำไมไม่ตอบผมเอาไว้ใช้ติดต่องานครับถ้าเกิดว่ามันมีงานและมีเงินเข้ามาผมก็จะตอบโดยเร็วครับอันนี้คือธรรมชาติครับผมไม่ใช่มูลนิธิผมไม่ใช่คนที่รักในการทำเพื่อสาธารณประโยชน์อย่างแท้จริง ดังนั้นอย่ามาคาดหวังกับผมครับถ้าคุณคิดว่าจะมาถามฟรีๆคุณก็ต้องรับเงื่อนไขให้ได้ครับ คำถามที่ผมไม่อยากตอบมากที่สุดเนี่ยก็มักจะเป็นคำถามที่ถูกถามเข้ามาเยอะที่สุดครับคือตอบจนเอียนนะครับอย่างแรกเลยครับก็คือเรื่องของ wireless microphone in-ear monitor ที่กำลังจะมีการเปลี่ยนความถี่ใน 31 มีนาพุทธศักราช 2564 นี้อันนี้เนี่ยครับตอบจนปากเปียกปากแฉะครับมีโทรศัพท์เข้ามาตอนตีหนึ่งเพื่อให้กูตอบด้วยกูก็ด่ากลับไปสิครับรออะไรล่ะคือผมเข้าใจนะว่าคุณอาจจะทำงานกลางคืนแล้วกลางคืนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณตื่นแต่กูไม่ตื่นตามว่ะเฮ้ย อันนี้เนี่ยสำคัญมากครับแล้วก็มักจะเจอเป็นอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยเพิ่งรู้อ่ะเพิ่งรู้เขาให้กูมาติดต่อเบอร์เนี้ยกูรีบโทรเลยช่วยดูเวลาด้วยครับ โดนถามเยอะแล้วเวลาที่ไม่สมควรที่จะถามเนี่ยมันปนกันสุมกันครับจนกระทั่งตอนนี้ผมไม่ตอบเรื่องนี้กับใครแล้วครับผมจะไล่ให้ไปดูในเพจ Facebook ของผมครับไม่อย่างนั้นก็คือเข้าไปดูในเว็บไซต์ของผมเลยเพราะมีหนึ่งหน้าสำหรับกรณีนี้เอาไว้แล้วนั่นเองครับ อีกอย่างหนึ่งครับก็จะเป็นเรื่องของการสอบถามเกี่ยวกับสินค้าและบริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาแนะนำนู่นนี่นั่นอันนี้ผมก็ไม่ตอบเช่นเดียวกันครับเพราะว่าผมไม่ต้องการชี้เป็นชี้ตายสินค้าหรือบริการในตลาด แล้วก็อย่างสุดท้ายครับไอ้พวกเรื่องที่แม่งมีความแปลกประหลาดทั้งหลายเช่นว่าเนี่ยช่วยมาดูสถานที่ให้หน่อยสิป้ารู้สึกว่าป้ากำลังโดนดักฟังโดยบ้านหลังข้างๆเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยที่ป้าเนี่ยเปิดโทรทัศน์เนี่ยเขาก็จะชอบทุบกำแพงมาปั้ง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  ป้าเชื่อว่าเขากำลังดักฟังป้าอยู่คือไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือแบบไอ้อย่างงี้กูก็ไม่ตอบครับโอเคไหมฮะก็ประมาณนี้แหละครับ ผมว่าคุณถามผิดคนแล้วล่ะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่มีอาการสะดุดเมื่อต้องพูดยาวๆครับ เยอะมากๆครับ วิธีที่ผมสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ง่ายมากครับ jump cut ครับ ที่คุณเห็นว่าในวิดีโอบล็อกเนี่ย ผมพูดรัว ผมพูดเร็ว ผมพูดนาน แล้วผมไม่สะดุดไม่สะอึกอะไรเลย ไม่ติดอ่างเลยลิ้นไม่พันไม่อะไรเลยเนี่ย มันเกิดจากการที่ผม jump cut ครับ หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยเริ่มถ่ายใหม่ย้อนหลังเป็น 10 10 take จนกระทั่งเรารู้ว่าเราจะต้องพูดอะไรนั่นเองครับ ผมก็เหมือนกับทุกคนครับ นั่นก็คือบางครั้งเนี่ยสมองเราไปไกลไปเร็วกว่าปาก ปากก็เลยลิ้นพันกัน หรือในบางครั้งครับสมองแม่งช้าครับ buffer แม่งหมดครับ เราก็กระตุกครับ ผมมีเรื่องของพังผืดในเส้นเสียง มีเรื่องของการพูดติดอ่างอ่อนๆ ซึ่งคุณน่าจะเห็นได้ตั้งแต่วิดีโอบล็อกตอนต้นๆเลยแหละครับ ที่ผมพูดเร็วและรัวมาก อันนั้นนั่นแหละครับก็คือข้อบกพร่องเพิ่มเติมของตัวผม วิธีที่เราจะพูดโดยที่ไม่ติดขัด แล้วก็พูดยาวๆได้เนี่ยมันต้องฝึกครับ แล้วก็ต้องอาศัยการทำซ้ำพอสมควรครับ สำหรับตัวผมครับ ผมจะเห็นแก่ตัวไว้ก่อนครับ อันนี้สำคัญมากครับคำว่าเห็นแก่ตัวเนี่ย ผมเชื่อว่าจะทำให้หลายคนรู้สึกขยะแขยงทำไมไม่ทำเพื่อส่วนรวมทำไมไม่เห็นแก่ประโยชน์ของสาธารณะ ผมขอบอกกับคุณตามตรงเลยครับว่า ตราบใดที่ตัวคุณเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมจะทำเพื่อคนอื่น คุณกรุณาทำเพื่อตัวเองเอาไว้ก่อนเป็นอันดับแรกครับ อันนี้คือเรื่องสำคัญมากครับ เป็นเรื่องที่คุณจำเป็นจะต้องทราบ คือเวลาที่คุณเห็นคนแบบ มีอันจะกินเขาช่วยเหลือสังคมเนี่ย แล้วคุณก็รู้สึกว่าเออดีแล้ว เพราะมึงรวย มึงเลยลงมาทำตรงนี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ แต่ว่าเวลาที่มีคนมาบอกว่ามึงนี่เห็นแก่ตัว มึงไม่สนใจประโยชน์ส่วนรวมบลาบลาบลาคุณก็ต้องดูตัวคุณเองก่อนว่า คุณพร้อมที่จะให้ส่วนรวมไหม อย่างตอนที่ผมทำวิดีโอบล็อกในช่วงแรกเนี่ยครับ ผมทำเพื่อตัวเองครับ เพราะว่าผมต้องการให้จบแค่ 50 ตอนแรก 50 คือเลขนี้ใช่ไหมหรือว่าเลขนี้วะ ช่างแม่ง <laughs> แล้วผมก็จะเลิกไปไม่ทำอีกแล้ว เราแค่มาอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่าทำไมหลายสิ่งหลายอย่างที่ลูกค้าอยากได้เราถึงให้ไม่ได้แค่นั้น แต่พอหลังจากนั้นมาครับ เรารู้สึกแล้วว่าเราได้ในสิ่งที่เราต้องการประมาณหนึ่งเราเริ่มพอแล้ว เราก็เลยทำวิดีโอบล็อกมาต่อจนถึงปัจจุบัน ซึ่งแน่นอนล่ะครับว่าเกี่ยวกับงานของผมประมาณหนึ่ง แต่ว่ามันจะไม่ได้ยิงตรงเข้าไปประมาณว่ากูทำงานให้มึงได้นะ มึงรู้แล้วใช่ไหมว่ากูมีความรู้อะไรประมาณนี้ก็คือมันจะไม่ไปไกลถึงตรงนั้นแล้วนั่นเองครับ ผมจึงค่อนข้างเชื่อครับในเรื่องของการเห็นแก่ตัวเอาไว้ก่อน และเมื่อเราพร้อมที่จะให้ซึ่งหลายคนแต่ละคนก็จะมีความพร้อมไม่เท่ากัน เราค่อยให้กลับไปครับไม่มีใครที่จะเก็บเอาไว้จนตัวอ้วนพีแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาออกมาให้ใครได้หรอกครับ สิ่งที่ผมเกลียดในงานเสียงมืออาชีพครับมีอยู่3อย่างด้วยกันครับอันดับที่1เลยก็คือเสียงดังครับ เพราะว่างานที่ผมทำเนี่ยมันจะสะท้อนตัวตนผมอยู่แล้วครับละครเวทีงานพูดครับงานขายตรงครับงานสัมมนาเสวนาประชุมผู้ถือหุ้นออกแบบระบบเสียง troubleshoot ระบบไร้สายต่างๆติดตั้งระบบเสียงถาวรคือคุณจะเห็นเลยครับว่างานเหล่านี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเสียงดังครับ แล้วก็เวลาที่เราเข้าไปในงานเสียงดังๆเช่นงานคอนเสิร์ต EDM เนี่ยหูเราเสื่อมเร็วกว่างานที่ผมพูดมาข้างต้นเยอะมากเลยครับ อย่างที่2ครับก็คือคนเยอะครับอันนี้เนี่ยเป็นนิสัยส่วนตัวของผมคุณจะเห็นว่าเวลาที่ผมเที่ยวผมเที่ยวคนเดียวเวลาที่ผมทำอะไรผมทำคนเดียวเพราะว่าผมมองว่าชีวิตส่วนตัวเนี่ยเป็นอะไรที่มีค่ามากครับผมจะเป็นคนที่เข้าหน้างานก่อนใครทำนู่นทำนี่ให้เสร็จคุยกับคนโน้นคนนี้ในงานเท่าที่จำเป็นให้มีประสิทธิภาพที่สุดครับแล้วผมก็จะกลับคนแรกสุดเช่นเดียวกันคือผมจะไม่ใช้เวลาจ้อแจ๊หรือปฏิสัมพันธ์อะไรกับลูกค้าเท่าไหร่นักเว้นเสียแต่ว่าจะสนิทกันจริงๆหรือว่าทำงานกับทีมงานที่สนิทกันจริงๆคุณจะเห็นผมฉอล้อเฮฮาปาร์ตี้ถึงแม้ว่ามุกแม่งจะฝืดก็ตามที <laughs> และอย่างที่3ครับคือเรื่องของเงินครับ เงินเนี่ยครับในงานเสียงมืออาชีพเนี่ยคละเลยนะครับ 50-50 ครับลูกค้ามักจะชอบพูดว่า เนี่ยเดี๋ยวเสร็จงานแล้วจ่ายเลยอะไรประมาณนี้แต่ท้ายที่สุดครับก็ต้องมานั่งลุ้นกันอยู่ดีครับส่วนใหญ่พอมันจบงานแล้วเนี่ยเขาขอเลื่อนออกไปครับอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่ง3วัน2สัปดาห์อะไรก็ว่ากันไปหรือบังคับไล่ให้ไปลงเครดิตเลยซึ่งเป็นอะไรที่น่าปวดหัวมากผมเชื่อว่าน่าจะเป็นทุกสาขานั่นแหละครับแต่ว่างานเสียงมืออาชีพเนี่ยเป็นหนึ่งในงานที่ไม่ค่อยจะดีลกันในระดับเป็นทางการเท่าไหร่นักมันก็เลยเกิดง่ายนั่นเองครับเว้นเสียแต่ว่าคุณจะมีขั้นตอนในการทำงานที่เป็นแบบแผนอยู่แล้วแล้วคุณก็มีลายลักษณ์อักษรที่ค่อนข้างละเอียดและคุ้มครองคุณได้มันค่อย work ครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะไม่ทำสักอย่างก็เป็นเสือกระดาษอยู่ดีเนาะ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของ SM58 Shure เนี่ยก็คงจะสงสัยครับทำไมผมถึงรีวิวไมโครโฟนโดยใช้ SM58 เป็นตัวตั้งเอาอย่างนี้เลยครับเหตุผลที่1ครับ Shure SM58 เนี่ยเป็นไมโครโฟนที่เป็นมาตรฐานวงการงานเสียงมืออาชีพครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานเสียงมืออาชีพซึ่งเป็นงานแสดงสดครับถึงแม้ว่าผมจะเอามันมาเทียบกับไมโครโฟนที่มีราคาสูงกว่าหลายเท่าตัวมากมายนัก แต่ SM58 จาก Shure เนี่ยมันก็ยังมีความสามารถที่เหนือกว่าไมโครโฟนที่มีราคาสูงกว่าในหลายแง่มุมครับ เป็นอะไรที่ผมอยากจะเทียบมากนั่นก็คือเรื่องของ handling noise อันนี้อันดับที่ 1 อันดับที่ 2 ครับคือ plosive ครับเสียงพรึบต่างๆ ซึ่ง SM58 เนี่ยทำได้ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ แล้วก็เวลาที่เอา SM58 มาเป็นตัวอ้างอิงแล้วเปรียบเทียบกับไมโครโฟนที่ผมใช้รีวิวเนี่ยจะทำให้หลายคนเริ่มเห็นภาพมากขึ้นครับ เพราะว่าทุกคนที่จะใช้ไมโครโฟนมืออาชีพต้องเคยใช้ SM58 มาแล้วนั่นเอง ส่วนสาเหตุที่ 2 ครับก็คือ ผมรีวิวโดยใช้ SM58 เป็นตัวเทียบ เพราะว่าเรากำลังรีวิวไมโครโฟนสำหรับพูดและร้องอยู่นั่นเองครับ มันจึงจำเป็นต้องใช้ SM58 ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เนี่ยเราเข้าสู่การรีวิวไมโครโฟนที่ใช้สำหรับเครื่องดนตรี หรือใช้สำหรับงานประเภทอื่น ตัวอ้างอิงตัวเปรียบเทียบก็จะเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันครับ จบแล้วครับสำหรับตอนที่ 500 ครับ หวังว่าคุณจะได้รับคำตอบที่คุณสงสัยเกี่ยวกับตัวผมพอสมควรครับ แล้วถึงแม้ว่า <laughs> ผมจะไม่มั่นใจจริงๆว่าจะถึงตอนที่ 600 หรือไม่ เพราะสิ่งที่ผมคิดในหัวเนี่ยเอากันตามจริงครับ ผมทำลงวิดีโอบล็อกไปหมดแล้วตั้งแต่เกือบๆ 400 ตอน <laughs> ดังนั้นครับผมขอกำลังใจจากทุกคนครับ มีขรุขระมีตะกุกตะกักมีขาดช่วงไปบ้างต้องขออภัยด้วย แต่ผมหวังเป็นอย่างยิ่งเช่นเดียวกันว่าจะได้มีโอกาสมาเจอคุณครับ ในตอนที่ 600 อีกครั้งหนึ่งแล้วมาตอบคำถามแบบนี้อีกสักครั้งนะครับ ขอบคุณจริงๆครับสำหรับการสนับสนุนด้วยดีเสมอมาและสวัสดีครับ